สวัสดีครับพบกับ Redmi Watch ห้า จาก Xiaomi นั่นเองนะครับ ก็เปิดตัวแล้วล่าสุดนะ ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเก็บโค้ดก็คงไม่ถึง สามพัน แล้วนะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าอัปเกรดจาก Redmi Watch สี่ พอสมควรนะครับ ก็คือเรื่องของดีไซน์ เรื่องของหน้าจอที่ใหญ่ขึ้นและแบตเตอรี่ที่อึดขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนฟีเจอร์ต่างๆเนี่ยก็มีครบและ และก็รองรับทั้ง iOS รวมถึง Android ด้วยก็คือใช้งานได้ทั้งอ่า Xiaomi เอง แบรนด์อื่นๆ แล้วก็ iPhone ก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่ที่ผมใส่อยู่นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรให้ใช้งานบ้างครับ ตัวจริงของ Redmi Watch ห้า การใช้งานต่างๆ ก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยหน้าจอเนี่ยก็อัปเกรดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมจาก หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เป็น สองจุดศูนย์เจ็ด นิ้ว การใช้งานต้องบอกว่าข้อดีคือแสดงผลได้แบบโหโคตรเต็มตาเลยนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าขนาดเนี่ยอ่ามันใหญ่พอสมควรนะสำหรับผมที่แขนค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ ก็ยังดูใหญ่เลย แต่ถ้าคนแขนเล็กกว่านี้ผมว่าขนาดอ่ะมันดูแบบอู้ผมว่ามันใหญ่พอสมควรเลยนะ ในเรื่องของการใช้งานต่างๆ ก็เรียกว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างครบนะครับ จะเป็นการแจ้งเตือนรองรับภาษาไทยต่างๆนะครับ ครบเลย รวมถึงวิดเจ็ตต่างๆ ที่ใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็จะแสดงหมดเลยทั้งเรื่องของการออกกำลังกายนะครับ สภาพอากาศการนอนต่างๆ แล้วก็มีเมนูการใช้งานอีกเยอะแยะนะครับ อย่างเมนูออกกำลังกายเนี่ยก็ครอบคลุมเลยนะครับ จะเป็นการเดินการวิ่งนะครับ ฟรีสไตล์ต่างๆ ก็มากกว่า หนึ่งร้อย โหมดนั่นเอง แล้วก็มีพวก heart rate เอช พี โอ ทู ต่างๆนะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับบนตัว Smart Watch ได้เลย ส่วนรายละเอียดอื่นๆ สามารถเช็คได้จากตัว Mi Fitness นะครับ อย่าง เอส พี โอ ทู เนี่ยก็มีการวัดนะครับ อัตโนมัติทั้งวันนะครับ เช่นเดียวกับการนอนนะครับ ก็มีการวัดนะครับ นี่บอกค่อนข้างละเอียดเลยนะ แต่ถ้าเราอยากต้องการ รายละเอียดที่มากกว่านี้นะครับ ก็ไปดูใน Mi Fitness นั่นเองนะครับ ตัวเรือนต้องบอกว่าไม่หนาไม่หนักจนเกินไปนะครับ ด้านข้างก็มีปุ่มเม็ดมะยมสำหรับ ควบคุมฟังก์ชันต่างๆ นอกจากการทัชสกรีนนะครับ body เป็นอลูมิเนียมน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็มีเซ็นเซอร์ต่างๆ ด้านหลังตามปกติเลย มีพอร์ตชาร์จซึ่งใช้ร่วมกับ Redmi Watch ตัวอื่นได้นะครับ เราก็ซื้อจากออนไลน์อย่างนี้ได้เลย คือไม่จำเป็นต้องไปศูนย์ตลอดเนาะสำหรับในอนาคตนะครับสำหรับตัวสายก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ โดยการกดจึ๊กแล้วก็ออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราต้องการเปลี่ยนสายเป็นสีอื่น เป็นวัสดุอื่นๆนะครับ ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ เพราะมันเปลี่ยนค่อนข้างง่ายเลยนะครับ แล้วด้วยความเป็น Xiaomi อ่ะผมว่าพวกสายพวกอุปกรณ์ต่างๆมันหาซื้อง่ายอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันขายทั่วโลกเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ การเชื่อมต่อใช้งานใดๆผ่าน Mi Fitness นะครับ ทั้งบน Android และ iPhone นั่นเองนะครับ หน้าแดชบอร์ดก็จะเหมือนกันเลย ก็จะมีการบอกแคลอรี่นับก้าวเดินต่างๆนะครับ การนอนก็บอกค่อนข้างครบนะ จะเป็นเรื่องของชั่วโมง เรื่องของการนอนระดับต่างๆนะครับ Heart Rate Blood Oxygen นะครับ Average Breathing Rate อะไรอย่างเงี้ย การหายใจก็มีการวัดเช่นเดียวกันนะครับ สามารถเข้าไปเปิดได้ที่หน้าตั้งค่านะครับ มีเรื่องของ Heart Rate นะครับ ก็คือวัดอัตโนมัติทั้งวันนะครับ อยู่ในโซนไหนอย่างไรก็บอกได้หมด เช่นเดียวกับตัว Blood Oxygen นะครับ จะเป็น เอส พี โอ ทู นั่นเองก็สามารถเปิด วัดค่าได้ตลอดทั้งวันเช่นเดียวกันนะครับ มีการวัดค่าความเครียดนะครับ stress เนี่ยก็จะเห็นว่าก็อยู่ในระดับต่ำนะครับ ถ้าเราไม่ได้ทำงงทำงานอะไรเนาะ แล้วก็มี vitality score ด้วยอ่านี่น่าสนใจเหมือนกัน เรื่องของการออกกำลังกายหรือ workout มีมากกว่า หนึ่งร้อย โหมดนะครับ อย่างที่เห็นคือเราสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ตัวนี้มี GPS ในตัวดังนั้นเนี่ยสามารถใช้งาน standalone ได้นะครับ แล้วก็มา sync กับมือถือทีหลังได้อย่างผมเดินจากตัวเซ็นทรัลลาดพร้าวไปในสวนรถไฟนะครับ มันก็จะโชว์ตามนี้เลยนะครับ สี่ กิโลเมตร ผมไปแวะตรงไหนตรงไหนตรงไหนบ้าง มันก็จะบอกมาเลยนะครับ แล้วก็บอกเรื่องของ heart rate เรื่องของ pace อะไรต่างๆนะครับ ผมว่า มันบอกละเอียดเลยแหละสำหรับ นาฬิกาประมาณราคา สามพัน บาทโอ้โหใส่ใส่ใช้งานในชีวิตประจำวันได้เลยนะครับ ในเรื่องของตัว device เองก็สามารถตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ อย่างตัวหน้าปัดนะครับ watch face เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนได้หลากหลายเลย นี่จะมีทั้งแบบดิจิตอลธรรมดานะครับ แล้วก็มีพวก workout ที่บอกพวกค่าข้อมูลอะไรต่างๆ อันนี้สามารถเข้ามาโหลดได้ครับ และส่วนใหญ่น่าจะฟรีด้วยนะครับ แล้วก็ตั้งค่าพวก notification การแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ในเรื่องของแอปนะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว Music ที่สามารถ sync เพลงเข้าไปได้นะครับ นอกเหนือจากการแต่เดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่าใครก็ยังฟัง เอ็ม พี สาม อยู่เนาะ คือฟังออนไลน์ไปแล้ว แต่ในออนไลน์มันแบบยัง sync Spotify อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ส่วนใหญ่ก็จะพกมือถือเครื่องนึงแล้วก็ต่อหูฟังไปเลยนะครับ ไม่ได้ sync ตัวเพลงเข้ามาในตัวนาฬิกาอยู่ละนะครับ เนี่ยภาพรวมก็จะประมาณนี้ รุ่นนี้สามารถรับสายโทรออกได้นะครับ built-in speaker ในตัวด้วย แล้วก็มีไมค์ตัดเสียงรบกวนถึง สอง ตัวด้วยกันนะครับ ก็สามารถคุยได้คมชัดขึ้น ถ้าโทรไลน์ด้วยแนะนำ Xiaomi Watch สอง นะครับ รันบน Wear โอ เอส ซึ่งสามารถลงไลน์ได้ครับ เท่าที่ลองใช้งานนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยลดเฉลี่ยวันละ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าชาร์จรอบหนึ่งนะใช้งานได้ หนึ่ง อาทิตย์เนี่ยสบายแล้ว เผลอๆลากไปถึง สิบ วันด้วยได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับ ซึ่งในตัวสเปคเองอ่ะเขาบอกว่าประมาณ ยี่สิบ วันได้เลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะต้องแบบใช้น้อยๆหรือใช้ในโหมด power saving mode อะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับอ่ะ Redmi Watch ห้า ก็เป็น smart watch อีกรุ่นที่คุ้มนะครับ ในงบประมาณ สามพัน บวกลบนะ ใครสนใจวางจำหน่ายแล้วนะครับ กดลิงก์บนคลิปหรือในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ